หวยออมสินฟรีๆเริ่มหลักร้อย เดาว่าดับ345หลักสิบ เดาว่าดับ3086หลักหน่วยเดาว่าดับ865 10หน่วย เดาว่า5976เด่นทุกหลัก879 110 2345 100หน่วย41820แต้มรวม3ตัวบนเดาว่าดับ4196แต้มรวม110เดาว่าดับ1287แต้มรวม100หน่วยเดาว่าดับ2531แต้มรวม10หน่วยเดาว่าดับ4382สรุป3ตัวตรง ตัวเลขสีแดงๆ6ชุด147 247 274 850 852 951 2ตัวอยู่ด้านล่างนะครับ2ตัวบน5 47 50 51 52 74สนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ